สองพันยี่สิบสี่ ส่วนอีกหนึ่งคนจะเป็นรองอันดับหนึ่งทันทีเลยนะครับ One Woman on the Beach สองพันยี่สิบสี่ ลุ้นไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับสองหมายเลขนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ระหว่างหมายเลขเจ็ด และหมายเลขสิบสาม One Woman on the Beach สองพันยี่สิบสี่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลขสิบสามครับนโมธนเดชธนวรินทร์ นั่นหมายความว่าหมายเลขศูนย์เจ็ดคุณโอ๊ตนฤนาถจิตพิมาศคือรองอันดับหนึ่งนะครับ
และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณปอเบียนะคะวุฒิพลอาจ
Happy Thank you.
และนี่คือคำตอบของหมายเลขศูนย์เจ็ดโอ๊ตนะคะ ต่อไปเลยค่ะกับหมายเลขหนึ่งศูนย์โกโก้บัตเตอร์จิรวัฒน์ชินหัวดง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
Rainbow Washing คือการนำเอาสีรุ้งไปอยู่บนสื่อโฆษณาและผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ เขามองเขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการความสนใจจากกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ของเรา แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขานั้นจริงใจและให้การสนับสนุนอย่างเท่าเทียมของกลุ่มของเรา โก้มองว่าการกระทำแบบนี้คือการตลาดแบบฉาบฉวยค่ะ และโก้อยากจะฝากถึงองค์กรทุกองค์กรนะคะว่า ถ้าหากคุณไม่เต็มใจที่จะที่จะทำหรือฝืนใจหยุดเถอะค่ะหยุดทำนาบนหลังคน พวกเราไม่ใช่เหยื่อของการตลาดของพวกคุณค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่ใช้สีรุ้งในการโปรโมทสินค้า เพราะทำให้สังคมนั้นตระหนักและให้ความสำคัญของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส คนทุกคนเท่าเทียมแปลว่าเท่ากันค่ะ